แต่วันนี้เรามาดูแดงเดือดเมืองไทยนะครับที่สำคัญคือมีบัตรแล้ว แล้วมาได้ Vip ตอนหลังอีกนะครับบัตรก็เลยให้บอสไปนะครับบอสเลยได้ที่ส่งไปเลย
สบาย
บัตรสองหมื่นด้วย
อันนี้เด็กยูเว่อ่ะ
คิดว่าจะมา
เด็กยูเว่มาเจอกับเด็กสิงห์
นี่ไง โอ้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ ใกล้ชิดนักเตะแทบจะรูขุมขนแล้ว
ไหวฮะฟอร์มตอนนี้
แต่ลิเวอร์พูลทยอยกลับออกกันเต็มเลยนะครับ
รถติดฝนตกดังนั้น ผมขอกลับก่อนนะ
งงเลย สี่ศูนย์ปุ๊บออกกันเต็มเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้อยู่กับผมไอศูนย์อีกแล้ว แต่วันนี้เรามาดูแดงเดือดเมืองไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งต้องขออภัยด้วยคลิปนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดมาก เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เอากล้องใหญ่เข้าไปนะครับต้องใช้มือถือถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่าไปต้องใส่แมสนะ เพราะว่าคนอยู่เยอะ อันนี้ครับเขาจุดจำหน่ายบัตรนะครับ หน้างานมีอยู่ แต่ว่าผมมีบัตรแล้วก็เลยไม่ซีเรียสนะครับที่สำคัญคือมีบัตรแล้ว แล้วมาได้ Vip ตอนหลังอีกนะครับบัตรก็เลยให้บอสไปนะครับบอสเลยได้ที่ส่งไปเลย
สบาย
บัตรสองหมื่นด้วย ไปไปโอ้โหแต่คนต่อแถวกันเยอะมากนะครับ
ดูดูคนครับ
ดูซิเจอใครเซอร์ไพรส์มากนะครับเจอปีเตอร์โบส
อันนี้เด็กยูเว่อ่ะ
ไม่คิดว่าจะมา
เด็กยูเว่มาเจอกับเด็กสิงห์
นี่ไง ตอนแรกจะใส่เสื้อยูเว่มาแล้วแต่ว่าแบบพอดีได้ไปตรง Vip ไงใส่ไปก็น่าเกลียด
อ๋อ ผมก็เกือบจะใส่เชลซีมาแล้วแต่ว่าก็เกรงใจเขาเพราะผมนั่งอยู่หลังโกลิเวอร์พูล
นะ โอ
ตรง The Kop Stand อ่ะ
้ โอ้โว ต
feel feel แบบนั้นเลย
แล้วเขาแดงกันหมดแล้วน้ำเงินมาเด่นเลย
ไม่เป็นไรชุดนี้แหละเราเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
เออ
อ่า
ก็โอ้เจอกันเซอร์ไพรส์ไม่ได้นัดกันนะครับ
ไม่ได้นัดครับไม่ได้นัดครับผม
ครับผมขอบคุณมากโบส
จัดไปครับพี่ไอซ์ครับผมครับ
โอ้โหเจอจนได้นะโคตรแอคโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอกันแล้ว
ครับผม เจอที่ เราเราต้องเจอกัน
เจออยู่แล้วเพราะไม่งั้นพี่เข้าไม่ได้
ใช่ <laughs> อยู่ที่ผมตัวอยู่ที่ผม
เออตั๋วพี่ตั๋วพี่อยู่ที่แอคนะครับก็ วันนี้ดูเมื่อวานนี้ตื่นเต้นเลยใช่ไหมเสื้อหาย
ตื่นเต้นดิ เสื้อหายแต่ว่ามีมีคนเก็บได้ที่ผมเดี๋ยวจะต้องไปติดต่อรับเสื้อด้วยอ่ะ มีภารกิจหลายอย่าง
เราได้ข่าวว่าออกคงออกข่าวด้วยหนุ่มโพสต์หาเสื้อ
นะ ใช่แต่ว่า พอมันออกข่าวปุ๊บมันก็จะมีทั้งแง่ลบบางคนก็ด่าเราก็มีนะ
อ่า มีด่าด้วยเหรอด่าด่าเรื่อง
มี สร้างกระแสหรือเปล่าโยนให้นักเตะเซ็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ทำไง
มีอย่างนี้ด้วยนะ
เราเราต่อแถวนี้
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
เราต่อแถวเราต่อแถวตอนที่เซ็นเขาเซ็นผมมีคลิปมีหลักฐานหมด
ก็เดี๋ยววันนี้ผมนั่งกับแอคนะครับแล้วพี่นั่งเราข้างกันนะ
ข้างกันข้างกัน
ข้างกันเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับก็ตอนแรกจะใส่เสื้อยูเว่มาดูแล้วแบบนั่งโซน Vip แล้วแบบก็น่าเกลียดนิดนึง
เดี๋ยวข้างๆเรามันแดงหมดหรอกนะพี่นะ
เออเราก็คือคือผม คือช่องผมอะมันเป็นช่องกลางๆหน่อยไหมเดี๋ยวใส่แมนยูอะ
เฮ้ยพี่ไลฟ์พี่ไลฟ์แมนอ่าลิเวอร์พูลแมนยูบ่อยได้
ไม่เดี๋ยวใส่เสื้อแมนยูไปไอ้เหี้ยใส่ลิเวอร์พูลอ้าวเข้าข้าง
อ่า ก็จริง
มึงผีอ่ะใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาแล้วไอ้เหี้ยมึงถึงว่าด่าแต่แมนยูไง
ใส่ขาวจบ
ใส่ขาวเนี่ยจบลำลองนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไป ดูกิจกรรมข้างในดีกว่า
ครับผม
ครับผม กำลังจะเข้าสนามแล้วนะครับ ฟ้าฝนแม่งแบบ
ไม่เป็นใจนะ
ไม่เป็นใจเลย
นี่เพิ่งหยุด
โอ้โห ตอนแรกนี่อย่างหนักอ่ะอยู่ตั้งนานไม่ตกนะครับแอ๊คเป็นไงบ้างมาดูแดงเดือดที่ไทย
นะ feeling มันก็เหมือนแบบ มันเข้าถึงเราง่ายอ่ะเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้บ้านเรามากขึ้นแล้วไม่ต้องบินไปไกลอ่ะก็ก็รู้สึกว่าควรจะต้องมีส่วนร่วมมันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะพี่ครั้งครั้งแรกเลยป่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ แล้วดูแบบคนเขาก็ดูตื่นเต้นกันนะ
ใช่ไหม ใช่พี่
เฮฮากันนะดูแบบเจ๋งมากอ่ะ
ครับผม
นะครับบรรยากาศแบบ จะบอกว่าอะไรดูคนตื่นตัวมาก
จริง
หลังจากโควิดนี้แบบอะไรในบ้านเราซบเซามากแต่ว่างานนี้ดูผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยเด็กนะ
อ่า ใช่
คือแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ใช่อย่างเดือนนี้เขาเหมือนเริ่มให้ เราไปตามที่ต่างๆได้มากขึ้นแล้วนะเหมือน
จริงเขาให้ถอดหน้ากากนะแต่เราก็ยังเสียวๆอยู่ปะ
ใช่ กันไว้ก่อนพี่กันไว้ก่อน
นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวแอคกันยังมีข่าวดีด้วยจะมีทายาทแล้ว
มีฮะทายาทหนึ่งคนลูกสาว
ตั้งชื่อยังตั้งชื่อยัง
ตั้งชื่อแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นนะชื่อจริงยังไม่ได้ตั้งชื่อเล่นชื่อน้องอาลิ
อ๋อ
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอในสนามดีกว่า
ครับ
ที่นั่งโซน Vip นะครับมันใกล้ชิดนักเตะมากเลยอะ ดูดิ ใกล้แบบ ใกล้โคตรอะ นักเตะกำลังวอร์มนะครับ ใกล้ไหมใกล้ไหม โอ้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับใกล้ชิดนักเตะแทบจะรูขุมขนแล้ว
ครับผม
แอ๊กแอ๊กสนใจแก้ผ้าวิ่งลงไปแบบแบบที่เขาทำกันในอังกฤษไหม
ฮะ พี่จะให้ผมโดนรวบแล้วไม่ได้ไปไหนอีกเลยเหรอ
เอาจะได้ดังไงแต่จริงๆนี่กระโดดได้เลยนะ
ไม่เอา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 แบบ ใช่กระโดดได้เดี๋ยวโดนรวบทันทีเลยคงไปไม่ถึงตรงนู้น
ถือกล้องนี้เดี๋ยวพี่จะกระโดดแล้ว
โชคดีพี่เจอกัน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น นักเตะจะลงสนามแล้วนะครับ ยอด
ต้องบอกว่า นักเตะแมนยูตอนนี้กระปรี้กระเปร่ามากครับ ไล่บีบ pressing ไม่หยุดเลยนะ ดูดูดูโอ้แต่ลิเวอร์พูลทำสวยมากนะครับ
แมนยูนำเฉยเลยนะครับ ไม่นึกไม่ฝันซานโชซัดเป็นไงแพ็คดูดูอยู่งงเลย
งงคือยัง เผลอแป๊บเดียวอ่ะแมนยูแม่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อบอลยิงเฉยเลย งงเลยไหม มันเป็นรอบแล้วครับเขาเคลียร์กันไม่ดีครับนี่ครับเคลียร์
เออชิปด้วย
สวยนะ
เฟสแม่งชิปอย่างสวยเลยอะ ชิปเพื่อนร่วมทีมชาติด้วย <laughs>
เฟสนี่เขาเรียกว่ามนุษย์คอนเทนต์จริงๆนะ
สุดยอด
โอ้แต่ลูกนี้สวยจริง
สวยสวยสวย
สามศูนย์แล้วเว้ย คอกูจะแตกไอ้สัตว์
โอ้โหสาสามศูนย์นะครับ พี่หมากพี่หมากมาซิยาวชิปเข้าไปเฉย จบครึ่งแรกไปลิเวอร์พูลโดนไปสามเมตรรู้สึกไงบ้างครับแอค
หงอยอ่ะหงอยแดกตามสกอร์ฮะแต่ก็เชื่อว่าครึ่งหลังเดี๋ยวจะต้องมีตีไข่แตกอะไรคืนได้บ้าง
แต่บรรยากาศในสนามแฟนลิเวอร์พูลคือคักมากเลยนะ คือคักแบบเสียงดังมากอ่ะ
ผมว่าถ้ายิงได้สักลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโมเมนตัมจะกลับมา
ใช่ใช่ใช่
ช่วงหลังเพราะว่าแฟนบอลคือคัก แต่ว่าเงียบไปช่วงหนึ่งเพราะโดนไปสามเลย
แล้ว แล้วพี่ตลกคือมันเหมือนเล่นแอนฟิลด์กันเลยปะไอ้เหี้ยนักเตะแมนยูได้บอลมันโดนโห
เออ
นักเตะลิเวอร์พูลได้บอลเฮคือนี่คือเหมือนสนามมาสนามกลางมันเหมือนแบบเล่นบ้านลิเวอร์พูลอ่ะ เอาละครับ ค่อยมันหน่อยซาร่ากับดาร์วินนูนเยสลงแล้ว
ใช่
หลังจากครึ่งหลังนี่เอื่อยๆลงนะทั้งสองทีม
ไม่แล้วมาหมดเลยฟานไดฟาบินโยโคนาเต้เกต้าคือคือเปลี่ยนเอาเอาเซตเอาเซตที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ ดูดีกว่าชุดเด็กอ่ะ
อ่ะ
ลองดูกันเป็นไง
กู้สกอร์คืนหน่อย
แล้วลงเร็วกว่าที่เราคิดด้วยนะนูนเยสอ่ะ ตอนแรกนึกว่ามีอาการเจ็บแต่ลงนิดเดียวนะ
ใช่
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับแอคทำไมสี่ลูกแล้ว
เปลี่ยนตัวก็แล้ว อะไรก็แล้ว แต่ว่า ต้องยอมว่าแมนยูเขา ในในเกมแรกที่เราได้เห็นเนี่ย คือสภาพร่างกายแล้วก็ทีมเวิร์กอะไรดีกว่าจริงๆนะ
อืม แต่ลูกเนี้ยไม่น่าเสียเลยแบบหลุดมาง่ายๆเลย
ยัง อืม ใช่
แล้วก็
จะมีสักลูกไหมเนี่ยลิเวอร์พูล
ยังพอมีเวลาแต่ว่า ถ้ายังเล่นหนีก็ยากก็ดูเหนื่อยๆมากเลยนะลิเวอร์พูลอ่ะ
ใช่ ใช่ร่างกายยังไม่โอเคเลย
ใช่ใช่ขนาดครึ่งหลังแมนยูอเล็กเตเลสเซนเตอร์ยังเจาะไม่เข้าเลยอ่ะ
ใช่ ไหวฮะฟอร์มตอนนี้
แต่ลิเวอร์พูลทยอยกลับออกกันเต็มเลยนะครับ
รถติดฝนตกดังนั้น ผมขอกลับก่อนนะ
งงเลยสี่ศูนย์ปุ๊บออกกันเต็มเลย อุ่นเครื่องเว้ยอุ่นเครื่องใจเย็น อ่ามีแฟนแมนยูกลับด้วยแบบว่าเขากลัวรถติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมวินมอไซค์มา ไม่ต้องกลัว แต่แอคนี่สิขับรถ น่าจะหนักอยู่
ยาวๆฮะ
เที่ยงคืนถึงบ้านไหม
คืนนี้ คือถ้าผมออกให้ช้าหน่อยให้คนออกไปก่อนก็อาจจะเร็วเหมือนกันนะเชื่อว่าถึงก่อนเที่ยงคืน
โอเค จบแล้ว สี่ศูนย์ นะครับแมนยูสี่ลิเวอร์พูลศูนย์ก็สนุกดีนะเอาจริงๆนะครับบรรยากาศแบบตอนเราไปดูบอลที่อังกฤษเราดูวิวจากข้างบนลงมานักเตะตัวกระจี๊ดเดียวอย่างนี้เราดูแบบเห็นชัดๆเลยอ่ะ
ใช่
เห็นหน้าแบบซาร่าแบบจริงๆเลยอ่ะ
คือมุมอาจจะดูเกมไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มันสนุกไงมันมันใช่
มันได้ซึมซับบรรยากาศ
ใช่
ผมกับแอ๊กอะบอกเลยบอกกันเลยว่าถ้าจะดูเกมให้มันสนุกต้องดู จอทีวีสนุกกว่า
ใช่
แต่อย่างเงี้ยแม่งแบบ feeling มันมันเหมือนเชียร์กีฬาสีว่าแต่เป็นนักเตะระดับโลกอ่ะ
เออ ดูอาจจะเกมไม่ค่อยรู้เรื่องมากแต่ก็เห็นเป็นคนชัดๆเขาเรียกว่าอย่างนั้นแหละเออ
เออใช่ เห็นแล้วคือโหอย่างนักเตะที่เราดูในทีวีแบบไอ้ตัวมันก็ธรรมดาดูในตัวไม่อย่างกับยักษ์
เออ พวกพวกกองหลังเลยพวกที่เราเห็นร้อยเก้าสิบกว่า
เอาละครับและตอนนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับ
เห็นตัวจริงมันใหญ่กว่าในทีวีอีกอะ
ใช่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วเวลาแบบโหม่งปะทะกันเงี้ยดูแบบ รุนแรง
ใช่
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการมอบ
ได้ นะครับ
ว่า
รางวัลนะครับ
ผมอยากรีบกลับแล้วเนี่ยแต่ดูดิ
แน่นอนครับนี่คือแมตช์พิเศษครับที่
คนเขาทยอยออกกันต้องรอเขาก่อนผมว่า
เราจัดขึ้นฮะแมตช์แห่ง
พี่
รอเลย
ประวัติศาสตร์นะครับต้องขอแสดงความยินดีนะ
อะกลับไม่ยากพี่วินมอไซค์
กับแฟนๆผีแดงด้วยนะครับที่
พี่เอามา วินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่
ผมว่ารถผมจอดไว้ต้องรอก่อน
วันนี้เอาชนะไปได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเรามีรางวัลรองเท้าทองคำด้วยนะครับสำหรับ
พี่อะจอดไว้ ที่หมู่บ้าน
เนี่ยรอก่อน
เฮ้ยมีรองเท้า ทองคำด้วยเว้ย
Man of the Match นะครับว่าใครจะได้
ฮะ
มีแจกรองเท้าทองคำด้วย
ไป
อยู่รอไหมอยู่รอหน่อยนะพี่
อยู่รออยู่รอ จบแล้วนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับแดงเดือดประเทศไทย คือผม รู้สึกว่ามันได้ได้ความใกล้ชิดนักเตะมากอะนะครับก็ ไว้เดี๋ยวถ้าเขามีกิจกรรมอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปมาจอยกันใหม่นะครับก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ